ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week การ์ดสีเขียวครับทุกคนก็มาดูกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศนะครับทุกคนหรือว่าช่องของต่างประเทศนะครับให้ข้อมูลการคาดการณ์นะครับมีใครกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการนำเสนอในทุกคนการคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week การ์ดสีเขียวนะครับทุกคน ก็เรามาดูที่แพ็คปัจจุบันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันก็นำทัพโดยดานิโอโมนะครับลุกแม่นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเป็นการคาดการณ์ของ PES Legend AA นะครับ หรือว่าเป็นช่องของต่างประเทศนะครับทุกคนก็คือให้การคาดการณ์มาทั้งหมด 11 คน 11 นักเตะเลยด้วยกันนะครับทุกคนก็นำทัพโดยนี่ทุกคนเป็นวินิจยานะครับบรูโน่เฟร์นันด์สครับทุกคนดานี่ปาเรโคนะครับมาทิวคนย่าลีควังอินนะครับอังเคลดิมาเรียทุกคนจอแดนพิกฟอร์ดมอยซี่คีนนะครับผมเลยก็เพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับ ก็เล็งใครไปบ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็เรามาดูในส่วนของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่คนแรกครับทุกคนมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 92 และเมื่อ boost อยู่ที่ 96 นะครับ คนที่2นะครับตำแหน่งของกองกลาง CMF จาก PSV ไบโฮเฟนนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับมาดูต่อคนที่3นะครับเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายเช่นกันครับทุกคนจากโมนาโกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 ครับทุกคน และต่อด้วยคนที่4นะครับเป็นมอยซี่คีนะครับจากฟิออเรนติน่าค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยเช่นกันนะครับ ต่อมาคนที่5นะครับเป็นฝั่งของอังเคิลดิมาเรียนะครับมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาจากเบนฟิก้าค่าพลังอยู่ที่ 97 เลยนะครับ คนที่ 6 เป็นทางฝั่งของลีควางอินจากเปเชนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 ตำแหน่งของปีกขวานะครับ ต่อด้วยคนที่7นะครับเป็นทางฝั่งของดานี่ปาเรโคจากเบียเรียลนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 ตำแหน่งของกองกลางนะครับ ต่อมาคนที่ 8 เป็นมาเทอุสคุนย่าตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เช่นกันครับทุกคนค่าพลังสูงเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นทางฝั่งของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับตำแหน่งของผู้รักษาประตูมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 และต่อมาเป็นบรูโน่เฟร์นันด์นะครับบนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 101 เลยทุกคนค่าพลังสูงมากๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยวินิ JR นะครับตำแหน่งของปีกซ้ายทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 102 เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับทุกคนมีการคาดการณ์เพิ่มเติมมาบางส่วนก็คือคนแรกนะครับเป็นเจาเปโดค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ 97 นะครับและก็เพิ่มเติมคนที่ 2 ก็คือยานโอบลักนะครับตำแหน่งของผู้รักษาประตูค่าพลังสูงสุดรวมบูทอยู่ที่ 101 นะครับแล้วก็คาดการณ์เพิ่มเติมคนสุดท้ายก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 102ถึง103 เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆนะครับนี่ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงอีเวนท์ที่แจกฟรีไอเทมเชเดียวการเปิดแพ็คฟรีนั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.